คาถาบูชา 3 พระอรหันต์แห่งโชคลาภตั้งนะโม 3 จบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อะหังวันทามิ สัพพทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อะหังวันทามิสัพพทา สีวลีเถระคุณัง เอตังโสถีราภัง ภะวันตุเม กัจจานะจะมหาเถโร พุทโธพุทธานัง พุทธตัง พุทธัญจะ พุทธสุภาสิตัง พุทธตัง สมนุปปัตโต พุทธโชตัง นะมามิหัง ปิโยเทวะ มนุสสานัง ปิโยพรหมณะ มุตตะโม ปิโยนาคะสุปันนานัง ปิอินทริยัง นะมามิหัง สัพเพชนา พหูชนา ปุริโสชนา อิทธิชนา ราชาภาคินิจิตตัง อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะมหาอุปคุตโต จะมหาราโภ พุทโธลาภัง สัพเพชนาพหูชนา ราชาปุริโส อิทธิโยมานัง นะโมโจรา เมตตาจิตตัง เอหิจิตติจิตตัง ปิยังมะมะ สะเทวกัง สพมมกัง มนุสสานัง สัพพราภัง ภวันตุเม เอหิจิตติจิตตัง พันธนัง อุปคุตโต จะมหาเถโร พุทธสาวกะ อานุภาเวนะ มารวิชยะ นิรพยะ เตชะปุณณตา จะเทวตานัมปิ มนุสสานันปิ เอหิจิตตังปิยังมะมะ อิมังกายะ พันธนัง อธิฐามิ ปะอายิสุตัง อุปัสสอิ สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อะหังวันทามิ สัพพทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อะหังวันทามิสัพพทา สีวรีเถระคุณัง เอตัง โสถี ราภัง ภะวันตุเม กัจจานะจะมหาเถโร พุทโธพุทธานัง พุทธตัง พุทธัญจะ พุทธสุภาสิตัง พุทธตัง สมนุตปัตโต พุทธโชตัง นะมามิหัง ปิโยเทวะ มนุสสานัง ปิโยพรหมณะ มุตตะโม ปิโยนาคะสุปันนานัง ปิยินทริยัง นะมามิหัง สัพเพชนา พหูชนา ปุริโสชนา อิทธิชนา ราชาภาคินิจิตตัง อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะ มหาอุปคุตโต จะมหาราโภ พุทโธลาภัง สัพเพชนา พหูชนา ราชาปุริโส อิทธิโยมานัง นะโมโจรา เมตตาจิตตัง เอหิจิตติจิตตัง ปิยังมะมะ สะเทวกัง สพมมกัง มนุสสานัง สัพพราภัง ภวันตุเม เอหิจิตติจิตตัง พันธนัง อุปคุตโต จะมหาเถโร พุทธสาวกะ อานุภาเวนะ มารวิชยะ นิรพยะ เตชะปุณณตา จะเทวตานัมปิ มนุสสานันปิ เอหิจิตตังปิยังมะมะ อิมังกายะ พันธนัง อธิฐามิ ปะอายิสุตัง อุปัสสอิ สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อะหัง วันทามิ สัพพทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อะหัง วันทามิ สัพพทา สีวลีเถระคุณัง เอตัง โสถี ราภัง ภะวันตุเม กัจจานะจะมหาเถโร พุทโธพุทธานัง พุทธตัง พุทธัญจะ พุทธสุภาสิตัง พุทธตัง สมนุปปัตโต พุทธโชตัง นะมามิหัง ปิโยเทวะ มนุสสานัง ปิโยพรหมณะ มุตตะโม ปิโยนาคะสุปันนานัง ปิอินทริยัง นะมามิหัง สัพเพชนา พหูชนา ปุริโสชนา อิทธิชนา ราชาภาคินิจิตตัง อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะ มหาอุปคุตโต จะมหาราโภ พุทโธลาภัง สัพเพชนา พหูชนา ราชาปุริโส อิทธิโยมานัง นะโมโจรา เมตตาจิตตัง เอหิจิตติจิตตัง ปิยังมะมะ สะเทวกัง สพมมกัง มนุสสานัง สัพพราภัง ภวันตุเม เอหิจิตติจิตตัง พันธนัง อุปคุตโต จะมหาเถโร พุทธสาวกะ อานุภาเวนะ มารวิชยะ นิรพยะ เตชะปุณณตา จะเทวตานัมปิ มนุสสานันปิ เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ อิมังกายะ พันธนัง อธิฐามิ ปะอายิสุตัง อุปัสสอิ สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อะหังวันทามิ สัพพทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อะหังวันทามิสัพพทา สีวลีเถระคุณัง เอตัง โสถี ราภัง ภวันตุเม กัจจานะจะมหาเถโร พุทโธพุทธานัง พุทธตัง พุทธันจะ พุทธสุภาสิตัง พุทธตัง สมนุตปัตโต พุทธโชตัง นะมามิหัง ปิโยเทวะ มนุสสานัง ปิโยพรหมณะ มุตตะโม ปิโยนาคะสุปันนานัง ปิอินทริยัง นะมามิหัง สัพเพชนา พหูชนา ปุริโสชนา อิทธิชนา ราชาภาคินิจิตตัง อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะมหาอุปคุตโต จะมหาราโภ พุทโธลาภัง สัพเพชนาพหูชนา ราชาปุริโส อิทธิโยมานัง นะโมโจรา เมตตาจิตตัง เอหิจิตติจิตตัง ปิยังมะมะ สะเทวกัง สพมมกัง มนุสสานัง สัพพราภัง ภวันตุเม เอหิจิตติจิตตัง พันธนัง อุปคุตโต จะมหาเถโร พุทธสาวกะ อานุภาเวนะ มารวิชยะ นิรพยะ เตชะปุณณตา จะเทวตานัมปิ มนุสสานันปิ เอหิจิตตังปิยังมะมะ อิมังกายะ พันธนัง อธิถามิ ปะอายิสุตัง อุปัสสอิ สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิ สัพพทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สีวรีเถระคุณัง เอตังโสธีราภัง ภวันตุเม กัจจานะจะมหาเถโร พุทโธพุทธานัง พุทธตัง พุทธันจะ พุทธสุภาสิตัง พุทธตัง สมนุตปัตโต พุทธโชตัง นะมามิหัง ปิโยเทวะ มนุสสานัง ปิโยพรหมณะ มุตตะโม ปิโยนาคะสุปันนานัง ปิยินทริยัง นะมามิหัง สัพเพชนา พหูชนา ปุริโสชนา อิทธิชนา ราชาภาคินิจิตตัง อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะ มหาอุปคุตโต จะมหาราโภ พุทโธลาภัง สัพเพชนา พหูชนา ราชาปุริโส อิทธิโยมานัง นะโมโจรา เมตตาจิตตัง เอหิจิตติจิตตัง ปิยังมะมะ สะเทวกัง สพมมกัง มนุสสานัง สัพพราภัง ภวันตุเม เอหิจิตติจิตตัง พันธนัง อุปคุตโต จะมหาเถโร พุทธสาวกะ อานุภาเวนะ มารวิชยะ นิรพยะ เตชะปุณณตา จะเทวตานัมปิ มนุสสานันปิ เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ อิมังกายะ พันธนัง อธิถามิ ปะอายิสุตัง อุปัสสอิ สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิ สัพพทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สีวรีเถระคุณัง เอตัง โสธี ราภัง ภวันตุเม กัจจานะจะมหาเถโร พุทโธพุทธานัง พุทธตัง พุทธัญจะ พุทธสุภาสิตัง พุทธตัง สมนุตปัตโต พุทธโชตัง นะมามิหัง ปิโยเทวะ มนุสสานัง ปิโยพรหมณะ มุตตะโม ปิโยนาคะสุปันนานัง ปิยินทริยัง นะมามิหัง สัพเพชนา พหูชนา ปุริโสชนา อิทธิชนา ราชาภาคินิจิตตัง อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะ มหาอุปคุตโต จะมหาราโภ พุทโธลาภัง สัพเพชนา พหูชนา ราชาปุริโส อิทธิโยมานัง นะโมโจรา เมตตาจิตตัง เอหิจิตติจิตตัง ปิยังมะมะ สะเทวกัง สพมมกัง มนุสสานัง สัพพราภัง ภวันตุเม เอหิจิตติจิตตัง พันธนัง อุปคุตโต จะมหาเถโร พุทธสาวกะ อานุภาเวนะ มารวิชยะ นิรพยะ เตชะปุณณตา จะเทวตานัมปิ มนุสสานันปิ เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ อิมังกายะ พันธนัง อธิฐามิ ปะอายิสุตัง อุปัสสอิ สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิ สัพพทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สีวรีเถระคุณัง เอตัง โสธี ราภัง ภวันตุเม กัจจานะจะมหาเถโร พุทโธพุทธานัง พุทธตัง พุทธัญจะ พุทธสุภาสิตัง พุทธตัง สมนุปปัตโต พุทธโชตัง นะมามิหัง ปิโยเทวะ มนุสสานัง ปิโยพรหมณะ มุตตะโม ปิโยนาคะสุปันนานัง ปิยินทริยัง นะมามิหัง สัพเพชนา พหูชนา ปุริโสชนา อิทธิชนา ราชาภาคินิจิตตัง อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะ มหาอุปคุตโต จะมหาราโภ พุทโธลาภัง สัพเพชนาพหูชนา ราชาปุริโส อิทธิโยมานัง นะโมโจรา เมตตาจิตตัง เอหิจิตติจิตตัง ปิยังมะมะ สะเทวกัง สะพัมมะกัง มนุสสานัง สัพพะราภัง ภวันตุเม เอหิจิตติจิตตัง พันธนัง อุปคุตโต จะมหาเถโร พุทธสาวกะ อานุภาเวนะ มารวิชยะ นิรพยะ เตชะปุณณตา จะเทวตานัมปิ มนุสสานันปิ เอหิจิตตังปิยังมะมะ อิมังกายะ พันธนัง อธิฐามิ ปะอายิสุตัง อุปัสสอิ สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิ สัพพทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สีวรีเถระคุณัง เอตัง โสธี ราภัง ภวันตุเม กัจจานะจะมหาเถโร พุทโธพุทธานัง พุทธตัง พุทธัญจะ พุทธสุภาสิตัง พุทธตัง สมนุปปัตโต พุทธโชตัง นะมามิหัง ปิโยเทวะ มนุสสานัง ปิโยพรหมณะ มุตตะโม ปิโยนาคะสุปันนานัง ปิยินทริยัง นะมามิหัง สัพเพชนา พหูชนา ปุริโสชนา อิทธิชนา ราชาภาคินิจิตตัง อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะ มหาอุปคุตโต จะมหาราโภ พุทโธลาภัง สัพเพชนาพหูชนา ราชาปุริโส อิทธิโยมานัง นะโมโจรา เมตตาจิตตัง เอหิจิตติจิตตัง ปิยังมะมะ สะเทวกัง สพมมกัง มนุสสานัง สัพพราภัง ภวันตุเม เอหิจิตติจิตตัง พันธนัง อุปคุตโต จะมหาเถโร พุทธสาวกะ อานุภาเวนะ มารวิชยะ นิรพยะ เตชะปุณณตา จะเทวตานัมปิ มนุสสานันปิ เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ อิมังกายะ พันธนัง อธิถามิ ปะอายิสุตัง อุปัสสอิ สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิ สัพพทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิสัพพทา สีวรีเถระคุณัง เอตัง โสธี ราภัง ภวันตุเม กัจจานะจะมหาเถโร พุทโธพุทธานัง พุทธตัง พุทธัญจะ พุทธสุภาสิตัง พุทธตัง สมนุปปัตโต พุทธโชตัง นะมามิหัง ปิโยเทวะ มนุสสานัง ปิโยพรหมณะ มุตตะโม ปิโยนาคะสุปันนานัง ปิอินทริยัง นะมามิหัง สัพเพชนา พหูชนา ปุริโสชนา อิทธิชนา ราชาภาคินิจิตตัง อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะ มหาอุปคุตโต จะมหาราโภ พุทโธลาภัง สัพเพชนา พหูชนา ราชาปุริโส อิตถีโยมานัง นะโมโจรา เมตตาจิตตัง เอหิจิตติจิตตัง ปิยังมะมะ สะเทวกัง สะพรัมมะกัง มนุสสานัง สัพพะราภัง ภะวันตุเม เอหิจิตติจิตตัง พันธนัง อุปคุตโต จะมหาเถโร พุทธสาวกะ อานุภาเวนะ มารวิชยะ นิรภยะ เตชะปุณณตา จะเทวตานัมปิ มนุสสานันปิ เอหิจิตตังปิยังมะมะ อิมังกายะ พันธนัง อธิฐามิ ปะอายิสุตัง อุปัสสอิ